การคำนวณสินค้าคงเหลือณปัจจุบันหรือ สินค้าคงเหลือย้อนหลัง สามารถทำได้โดยการมาที่ข้อ 5 ระบบสินค้านะครับ มาที่ข้อ 5.5 Stock Card ดับเบิลคลิกเลือกรหัสสินค้าขึ้นมา 1 รหัส วันที่เริ่มต้นตรงนี้นะครับ แนะนำให้ถอยลงไป อาจจะเป็นวันที่เราเริ่มใช้โปรแกรมหรือวันที่เรามั่นใจว่า เป็นการเริ่มใช้ระบบครั้งแรกเลยนะครับ จนถึงนี่หมายถึงว่าถ้าเป็นวันที่ปัจจุบันเราก็สามารถที่จะคำนวณคงเหลือได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการคงเหลือย้อนหลังก็ระบุวันที่ย้อนหลังได้เลยนะครับ ตรงนี้เราจะคำนวณจนถึงวันที่ 31 ธันวา ครับ เสร็จแล้วก็ให้คำนวณ โปรแกรมก็จะคำนวณสต็อกนะครับ ตรงนี้เราเลือกขึ้นมา1รหัสสินค้านะครับ โปรแกรมจะมีการคำนวณประมวลผลทั้งระบบอยู่แล้วนะครับ หลังจากตรงนั้นเมื่อเราทำข้อ 5.5 เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มาทำข้อ 5.6 ตรง 5.6 ตรงนี้ถ้าเป็นวันที่ปัจจุบันเราก็อัปเดตได้เลยนะครับ แต่เมื่อกี้เรามีการคำนวณสินค้าคงเหลือย้อนหลังณวันที่ 31 เราต้องการสินค้าคงเหลือณวันที่ 31 ธันวา เราก็จะต้องย้อนกลับไปที่วันที่ 31 ธันวา เสร็จแล้วก็คลิกอัปเดตนะครับ เมื่อเราอัปเดตเสร็จแล้วโปรแกรมมีการประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะดูสินค้าคงเหลือคงคลังได้เลยนะครับ มาที่ระบบสินค้าแล้วก็พิมพ์รายงาน แล้วก็ดูสินค้าคงเหลือได้เลยนะครับ กรณีที่เราเป็นการประมวลผลสินค้าคงเหลือย้อนหลังนะครับ ห้ามออกจากโปรแกรมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราออกจากโปรแกรมแล้วนะครับ เมื่อกลับเข้ามาใหม่ โปรแกรมจะ แสดงผลสินค้าคงเหลือณวันที่ปัจจุบันทันทีนะครับ เพราะฉะนั้น ในการที่เราต้องการสินค้าคงเหลือย้อนหลัง ให้ระวังเรื่องการออกจากโปรแกรมนะครับ 1 ก็คือ ประมวลผลจนถึงวันที่เราต้องการนะครับ เลือกรหัสสินค้าขึ้นมาตัวหนึ่งประมวลผลจนถึงวันที่เราต้องการ นะครับ ประมวลผลจนถึงวันที่เราต้องการ 2 ก็คือ อัปเดตจนถึงวันที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราต้องการอัปเดตเสร็จแล้วเนี่ย เราอย่าออกจากโปรแกรมนะครับ